สวัสดีชาว Blox Fruits คนกันด้วยนะครับ วันนี้อัปเดต 14 พี่ก็จะมา รีวิวดันสายฟ้า และดูระดับความยากของมันนะ ว่าจะโซโล่ไหวไหม เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมกันเลยนะ ที่พี่ลงประจำพี่ใช้เซตนี้นะเนี่ยเซตนะ หน้ากากกูนเผาเงือกนะเราจะมาดูกันว่า โซโล่ไหวไหมนะ ดูแมป อยู่ไหนเนี่ย ท้องฟ้าเลยเหรอ ว่าอยู่บนท้องฟ้านะ เลเวลปรับเอ้ยเลเวลเต็ม เหมือนรู้สึกว่าเลเวลใจนี่ด้วยนะ ปรับใหม่ด้วยนะ max เท่าไหร่ไม่รู้พี่ยังไม่ไปหาข้อมูลนะหรือพี่ไปหาข้อมูลกัน แต่ความยากที่ว่ายังไม่รู้เลยเรา ดู พี่ว่าทำเกาะออกมาค่อนข้างดีนะสวยนะ แบบนี้มันหาง่ายนะ แต่ถ้ามันบั๊กอยู่ในก้อนเมฆนี่จะซวย ถ้าบั๊กอยู่ในก้อนเมฆนี่หาตาเหลือกเลยนะ ปรับใหม่อย่างนี้เลเวลต้องรีบฟาร์มกันนะทุกคน อันนี้พี่ไม่ได้จับเวลานะใช้ความรู้สึกส่วนตัวของพี่ล้วนๆ ความรู้สึก ที่เคยลงดันมาเกือบ พันรอบนะ ระดับความยาก เดี๋ยวต้องรอดูด่านบอส ว่าแบบมันจะกว้างหรือไม่กว้าง ถ้าแบบมันไม่กว้างก็ลำบากนะโดน skill ลุม รู้สึกว่าจะดูดเลือดไม่ทัน รู้สึกว่าเกาะมันจะใกล้กว่าเดิมด้วยป่ะ ความรู้สึกเกาะ ใกล้กว่าเดิมนะ มันไม่ไกลเหมือนเกาะที่ผ่านมานะพวกดันอื่นๆ แต่ทำเกาะออกมาค่อนข้างดีนะพี่ว่า สวย มาผิดเกาะเฉยเลย <laughs> โอ้ย เสียเวลานิดนึง แต่น่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะ เนี่ยมันติดอยู่ในเมฆอย่างเงี้ยมันจะหาลำบากแล้วตัวสายฟ้านี่ตัวน่ารำคาญเลยนะ โดนลุมอย่างเงี้ยตายได้นะสี่ตัว ต้องเดินดีๆ แต่เกาะ สี่พี่ว่าทำออกมาไม่ค่อยนี่มันแยกเกาะมันแยกพื้นที่มันแยกส่วนกัน แต่พูดถึงภาพโดยรวมนะ ก็ทำเกาะออกมาสวยนะ นี่ดูตัวสายฟ้าก่อน สายฟ้ามันแรง ช็อตแรง บอกก่อนหน้านี้พี่ไม่ได้จับเวลานะแต่พี่จะใช้ความรู้สึก ล้วนๆนะว่าระดับความยากมันประมาณไหน แต่พี่จะจัดอันดับขึ้นบอกให้นะความรู้สึกพี่นะพี่ลงดันมาหลายๆตานี่นะ เรามาดูกรอบบอสกัน กรอบบอสเล็กเล็กเหมือนกันเนี่ย ระดับความยากมันอยู่ว่าเล็กหรือใหญ่ที่ว่านะ ว่าถ้าก่อเล็ก มันก็หนีลำบากนะ แล้วยิ่งลูกน้องมันใช้ skill ได้ ต้องรอดูบอสนะรอดูบอส ไม่เท่าไหร่อะพี่ว่า ถ้ามันออกมากันอย่างเงี้ย ไม่เหมือนดันได้ ยังไงพี่ว่าความรู้สึกดันได้นี่อันดับหนึ่งเลยนะ ความยาก โอ้ยท่านี้ท่าอะไรเนี่ย เรือรถเป็นข้อเลย โอเคไม่เท่าไหร่นะ พี่ว่าดันได้อันดับหนึ่งอยู่ดีนะระดับความยาก เดี๋ยวพี่ขึ้นอันดับให้นะ ความรู้สึกความรู้สึกส่วนตัวพี่นะที่พี่ลงดันมาเยอะๆนะ เดี๋ยวพี่จัดอันดับให้ เดี๋ยวพี่ขึ้นอันดับให้ดูนะ เอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และพี่จะทำคลิปดีๆมาอีกนะ เจอกันคลิปต่อไป